ว่าแล้ว น้ำปู๋เต็มต๋าแล้วบ่เฮ้ย
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับหนุ่มหน้ามนคนตั๋วต่อกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีสุดยอดของกิ๋นลำๆ จากภูมิปัญญาท้องถิ่นมาอวดหื้อท่านผู้ชมแหมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูการทำน้ำปู๋ครับผม สำหรับครัวในการทำน้ำปู๋นะครับ ก็จะมีพริกแห้งนะครับ พริกแห้ง จะไคร้ ใบมะกล้วยก๋านะครับ แล้วก็หอมขาวนะครับ นี่เราจะเอาไปต๋ำนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำมันออกมานะครับ ทำเป๋นน้ำปู๋นะครับ ภูมิปัญญานะครับ จาวบ้านตี้สืบทอดต่อกั๋นมานะ ก๋านทำน้ำปู๋เนาะ ต๋ำ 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 มันแหลวนะ แล้วเราก็จะเอาไปบีบเอาน้ำของมันนะครับ ก่อนจะต๋ำ เราก็ฆ่ามันต๋ายเสร็จแล้ว เราก็เอาเด็ดแข้งเด็ดขามันออกเสร็จแล้ว เอาตั๋วมันแล้วก็เอามาต๋ำนะครับ หลังจากตี้ต๋ำปู๋แล้วนะครับ เราก็เอาตักนะครับ ตักใส่ในกระชอนนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำมันนะครับ เอาไปดองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำเข้าใส่นะครับ เดี๋ยวปิดก่อน ก็บีบนะครับ บีบเพื่อจะเอาหื้อน้ำปู๋มันออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันไปดองเนาะ นี่นะครับ บีบหื้อน้ำปู๋มันออกนะครับ นี่นะครับ นะครับ หื้อน้ำจากปู๋มันออกไปนักๆ ครับ นี่นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป๋น นี่นะครับ น้ำนะครับ ตี้ได้จากปู๋นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำปู๋นะครับ หลังจากตี้ใบก๊วยก๋ามันแหลวแล้วนะครับ เฮาก็เอาพริกแห้งใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตำต่อนะครับ พริกแห้งนะครับ หอมขาวครับ ใส่ไปเลยครับ นี่นะครับ ต่อไป ใส่ครับ ต่อไปก็เอาจะไคร้ก็ใส่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป๋นก๋านตำน้ำพริกน้ำปู๋นะครับ เพื่อไปผสมครับ เอาไปทำหื้อมันรสชาติดีขึ้นนะครับ เอาหื้อน้ำปู๋เฮามีรสชาติเผ็ดนะครับ หลังจากตี้เฮาได้น้ำปู๋แล้วนะครับ ดองไปแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะมาตั้งไฟนะครับ เราใช้ไฟอ่อนๆ นะครับ แล้วก็เทใส่กระทะไปนะครับ นะครับ นี่ก็ปล่อยมันเคี่ยวไปนะครับ ใช้อุณหภูมิไฟอ่อนๆ นะครับ นะครับ ปล่อยให้มันเดือดไปนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ก๋านทำน้ำปู๋นะครับ เมื่อน้ำปู๋ได้ตี้แล้วครับ มันจะโดนความฮ้อนนะครับ มันก็จะเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวสักกำเฮาจะตำน้ำพริก แล้วก็เฮาจะเอามาผสมใส่ในนี้ตวยนะครับ เดี๋ยวรอมันก่อนนะครับ หื้อมันเดือดบดๆๆ ก่อนนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ เติมหลัวเติมถ่านไปหลายรอบแล้วนะครับ ก๋านทำน้ำปู๋นี่นะครับ ก๋านเคี่ยวน้ำปู๋นี่นะครับ ใช้เวลาเมินนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำปู๋เริ่มเหนียวแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ มันเริ่มที่จะเหนียวแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้น้ำมันก็แห้งแล้ว ตอนนี้เหนียวครับ เลยรอไฟอ่อนไปเรื่อยๆ ครับ จนหมดนี่ก็ใจ๊ได้แล้วครับ นี่นะครับ น้ำปู๋ครับ เดี๋ยวผมก็จะตักใส่ออม รอมันเย็น ผมก็จะตักใส่ออมไว้นะครับ อยู่ได้เป็นปี๋เลยนะครับ แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป๋นน้ำปู๋ตี้ผมทำนะครับ นี่เดี๋ยวรอมันเย็น ผมก็จะตักใส่ออมไว้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ เนี่ย สูตรตี้สืบทอดต่อกั๋นมานะครับ ต๋ามภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ต๋ามป้อต๋ามแม่ ต๋ามปู่ย่าตายายเปิ้นสืบทอดความฮู้กั๋นมานะครับ ผมก็ได้ความฮู้มาจากคุณแม่ของผมนะครับ ตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตักใส่ออมนี้นะครับ ออมนี้ตี้เตรียมไว้นะครับ ผมจะตักใส่ออมไว้นะครับ ตอนนี้มันเย็นแล้วนะครับ ผมเอาใบขมิ้นโป๊กมันหอมไว้นะครับ นะครับ ผมจะตักใส่ออมแล้วนะครับ นะครับ เอาจัดให้มันเต็มนะครับ ตักไปแล้วก็กดครับ ตักมาใส่แล้วก็กดลงไปครับ มันเต็มออมครับ นะครับ เก็บไว้ได้เป๋นปี๋เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ จัดงามๆ ครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดถูกใจ๋ ติดต๋ามเพจมุมคนเมืองเซาะว่าหากิ๋นของนายตั๋วต่อตวยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม